เด้อ
บิวบิว บิว
เจ๊
ไปมันน้องไป
มีตู้อาบน้ำตามน้ำพวกเราไป น้ำพวกเราไปไม่บ้าน
สบายดีเฮ้ยเฮ้ย ของมีตู้หายไว้ลูก นั่นไงเออเขาฉันแล้วเออ เฮ้ยมีตัดมีตัดอะไรอีกนี่อยู่ นี่เอานี่นี่ นี่เอา ตรึง ทูรูสูจ้าสบายดีสวัสดีเด้อป้าลุง เอฟ ซี บัดสุสุคน พบพ่อกับสาวน้อยอีกแล้วจ้า สาวน้อยเจนนี่ในคอกนี่เออขังไว้เนี่ยนะ อืมทุ เออ เอา เบิดแล้ว เบิดแล้วให้ไม่ว่าใช้หายไปผู้ใช้อันกองนมมันโตยังมีบ่
เจ๊เต่านุ่มตัวเลยจริง
นี่นะเต้านมนะ
มวยเต่านี่เต่าตัวนี้ตัวจริง
อืมทุ เจนทุสบายดีป้าลุงเด้อ แม่ตู้บ่สบายอีกแล้วจ้าป้าลุง ว่านี่หากก็ดีขึ้นมื้อนี้เป็นอีกแล้ว เหมือนเก่าเหมือนเดิม เฮ้ยเฮ็ดยังนะเฮ้ย ทำอะไร
โอ้โหมาสิ
ทำอะไรเด้อมึงเนี่ยแมงวันหลายซ้ำเจน คือมีแต่แมงวันเถอะวะ ไก่นั่งบิว แม่นบ่ไก่บ่ตัวนี้
อืม เป็นสี่
อืม เจน เรื่อยเลย อืม ไป
มันมีน้ำไหม
โทรศัพท์ป่ะ นี่คือจอมยุทธเด้ เจน นี่คือจอมยุทธ เป็นหยังเฮ็ดหยังอันนี้นะ มันแก้บ่ได้แก้มันเป็นน้ำมันอย่าเฮ็ด เอ็นเอ็นแผ่นเดี๋ยวนี้นะใช้เอื้อยเดี๋ยวนี้ไปทางไหนเด้อ เบิ่งเอามันก่อนนะ เจน
จ้าจ้าจ้า
ทู
อ่ะสบายดีกันลูกสบายดี
ทูสวัสดี
สบายดี
<laughs> อาทู
อ่ะทุกจ้า ว้า
ปู
ว
ตุ๊ไปหายาใครหายไปไป เอ้ยยิ้มเจนยิ้มดูยิ้มดู เจน
นี่มานี่มา
ยิ้มหวานเห็นไหมยิ้มหวานนี่ยิ้มยิ้ม
ไปเด็กไก่
เพิ่นเอออยากไข่อยากให้หมูไข่หายนะ มันเปื้อนมันเปื้อน
มาไม่ใช่ผมเห็นไหม มาทาผมมา
เจน ไอ้ยิ้มหวานดู ให้ได้ยิ้มหวานโอ้ จะไม่เห็นหัวตานี่
อืม
เครียดแห้งแท้
อืม
โอ้เจน
อืม
เจนเครียดแห้งแท้เด้เจนี่
อืม ไหนโอ้มาไม่แก้มา มาสิแก้ให้ มา ไป เฮ้ย
เจนนี่น้อยเอ้ย
ดีเองแก้หัวเองอยู่
อืม
โอ้
ทู
เอ้ยแก้อะไรนะมือรีอ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะ นี่ให้ดู
อ้าวในจักได้พุ่นน่ะเอ้ยย่าใครให้เด้อ อืม อืม เห็ดคือเห็ดพ่อคืออีชื่อนี่บ่ต้องใครให้มันเปื้อนนะ
ช่างวัว
เห็ดคือคืออีชื่อนี่
ที่เจ้าหัวเพิ่นน่ะ
อืมอืมอืมจังไหนว่าอย่างก็ให้ให้กว่าก็ได้อืม มันขายบ่ได้มันขายบ่ได้ไปพูดได้บัดไปพูดได้บัด
ในตู้แห่ไปหาหัวยิงเปิ้น
แหมชมแน่ เออแวะแวะ เฮ้ย ใจ
เงิน แสนสามสิบเก้าพัน
เออ
จะชื่อเท่าไหร่
ฉันเจ้าฮะ
อืม
ฉันถือกว่า เออเพจนั่นแพงอีนี่สองแสนเกือบสามแสนอ่ะ
อืมนี่เพื่อค่าส่งค่าอย่างเยอะนี่
อืม แม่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  เตะก้นเด้ ใช่บิวนะ อืม
น้ำน้ำบ่
เอายังแพบบ่ เย่ จ้าเอ อืม <laughs> โอ้ได้ใบมงกุฎนั่นเงินเออ <laughs> เจน โอ้ พระเจ้าจอด มันยอดมาก จะจะหนึ่งสองสามจ้าปุ้ย นานมาเข่าไอ้แทนหอมนี่นะ ม อย่าไปอย่าไป จ้าจ้าจ้าหนึ่งสองสามจ้าเอ เจ๊เด้ย บง เอาคนน้อยๆนี่ก่อนนะคือไปเป็นแท้นี้ จ้าปุ้ย ใช่ประตูได้ใช่ประตูได้ เนาะ อือ นานนานเห็นยังนะ เจ๊เลยอย่าขึ้นอย่าขึ้นขึ้นมาได้ อ่านหนังสือดู
สองหนึ่งสอง
A B C ได้ A B C ใช่ A B C นะ หืม ขึ้นได้หัวหน่อยๆนี่
เอออ่านบ้ามามา
A อ่าน A ดู
เป็นนางเหนือพ่อเพิ่น
A B C D E F G เจน
อืมอุ้มอ่านแล้ว
A B C ได้ A B C
ผู้ผู้เอซีทางนั้นลูก
ย่างไปย่างไปเลย อืม
เห็นพ่อเพิ่น
อ่านอ่าน สี่เด้อสี่เด้อ A A มือหน่อยสิ A นั่น B C เด้อ A A ตัวไหน A B C D หานมีแต่อย่างจริง
จับส่วนฉีกแก
หืม นกเพนกวิน ม้า ตัวนี้ม้านะนี่ลิง ป้า นี่บได้หลังใจมันเอาเอา เอาลงจ้ะ ยี่ เมียงเมียงตึม เฮ็ดตึม ตึม
ยุ่งใหญ่แท้
A B C D E F G H I A เฮ้ย เฮ้ย หนึ่งสองสามโอ้จ้าปุ้ย อยู่นี่นี่เออรีบเข้าหาแล้วเออ นั่นละนั่นละเออ
ก็ไป
จะอู้ จะเอ หนึ่งสองสาม จะ เจน
ไม่อยู่นะอยู่
ฮะ
เวลาไม่อยู่ก็อยู่แค่นั้น
อ๋อ อ๋อตัวเก่งเก่งเก่ง
เออ
A B C D E F G เดี๋ยวนี้เอ้ยเอ้ยจูงมีตู้นะ เจ๊เด้ย จะปุย
ไปพวกน้ำได้ลูกน้ำไปไหนไป ย่าไปไหมย่า
โอ้ย ไปใช่นะโอ้ โอ้โอ้ จะตากไว้บ่ บ่ได้ตากบ่
นั่นนุ่งขัดอะไร
มันว่าแตกไว้
มันนุ่งขัดอะไรใจ
เดี๋ยวจะเอานั่น ตะกร้าไปตาก
ตั้งไว้แบบตั้งไว้แบบไปอาบน้ำไปไปไป
อืม นี่คือเจนน้อยเด้ ข่อยเป็นเจนน้อยแม่นบ่ อะติงติงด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 ึงดึงดึงกระดึงดึงดื้อไปนะแม่ไปเลยดื้อไป ดื้อไปเลยไปกันเลย ป้าไปอาบน้ำบ่ เก่งแท้อันนี้ใหญ่เป็นสาวแล้วโอ้
ถ้าไม่ใช่ชุดอันปลานั่นจะเริ่มก็ปลายังก็เดียวแล้วว่าจิ
ค่อยๆ บิวบิวบิว วิ
ลงไปจิปวดไปนี่
แข่งน้องฮักได้น่ะน้องย้อนแข่งน้องอยู่น่ะค่อยๆเด้อลูกแข่งน้องพลิกมาให้ได้ได น้องบ่ถึงแข่งน้องยังบ่ถึง เออค่อยซำนั้นแล้ว เออซำนั้นแล้วให้เสียวแห้งในแข่งน้องลากอะลาดลาดเดียว ให้เสียวแห้งก็ อืม
ไม่เป็นยัง
อาจารย์ปุย มือเอ้ยบ่สะอาดบ่ อืม มือเอ้ยไปเฮ็ดหยังมา
ใบ ใบก้นบ่
<laughs>
อืม
อืม
นั่นไม่ใบก้นไม่ก้นวะ ไง
จะ
บอกว่าคักบ่ นี่
อืม แย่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 
อืมบอกกันโอ้ยเป็นงามไม่เดี่ยวเลย
<laughs>
เจ้าก็หู เบิ่งหยัง บ่เคยเห็นบ่
เจน แน่มึงแม่แฮกแท้วะ จ้าเอ๋ จ้าปุ้ย นี่คือเจนนี่นะ
สยางก็ลงไปถึงเนาะตอนนั้นเนาะ
อืม ต้องตัวเงา ได้ละ นั่งเฮิงปุ่นจังล่าง บัดพอชีล่างบัดจอดคือเก่า
เฮิงเนี่ยมันติด
มัน
นิ่งเดียว
ขอขาบเลยติ
อืม
มาแล้วหลอนมาเลยได้มาแล้วนะ
อืม
ฉี่กะโลหลอนเลยเนี่ย
อืมแดงเลยละ
เออ โอเจน จับปุ้ย
บวชไปตลาดเรียคนตี มีโมตีนะเจ
หัวเราะฮ่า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  หัวเราะไม่อ้วนเนาะเจน คือหูใช่ป่ะ หืม คือหูแท้ อืม ใช่ว่าสิไปอาบน้ำ
มาลูกปะคนหูแม่ไป เราอยากมือเด้ อ่าน้องเออ
อืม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 
เอาวิไปเอานะเอาตัวคัดมาไปลูก
ไปเลย
แตงก็ถูกแตง มาแตงนะป้าไหม
ไปกันเลย
แม่น้องอยากเจ้าเลยดิ
ปะเขาดีไหนปะ
เลยเดี๋ยวพี่เอ้ยเออเนี่ย ออกขึ้นของยังไง
อืม นี่แม่ใบล่างกันว่าขี้ตมออกนะ พอเตียงมาเหยียบนะ ลูกก็เป็นคนทูระบาดนี่
แม่ก็แพ็คกันด้วย
อืม ดูมันแท้ว่าหนังเฮียนนี่ บื้นไปว่าโรงเฮียนน่ะ วันหยัง อืมมื้อนี้วันหยัง
ไปบ่ มาให้บิว มายัง
อืม อืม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  อ่ะติ่งลิงติ้งลิงติ่งลิงติ้งเห็นหรอเจนี่ ใช่ไหมคุณเจน แม่นบ่ เพิ่นไปตลาดแล้วไปผู้เดียวเพิ่นพี่น้อง
มาถู มาถู
ให้แม่ใบเฮ็ดแล้วก็ลูกแม่ใบเฮ็ดก่อน มันสิได้ไว้หั่น จะปุย โอ้ลานก็แห้งอยากช่อยนะ มองเถอะมาใหม่พี่น้องพอดีทั้งมาเตรียมเอา รถมาจอดก็เลยเปื้อนไว้อ๋อพี่โอ้ตัวรถยังนะ อ๋อโอ้ มาแล้ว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 โอ้ โห คุณ มาตัวหิว คักแท้นี่ ว้าตัวพุ่น โอ้ ตัววิว ฮะคักแท้นี่ คักบ่
ก็แกง
รถแข่งรถแข่ง เห็นว่าจีนี่ รถแข่งรถแข่ง ป้าตัว ใช้บัตรได้บ่ คือสิยังอีกเนาะแต่เก่าคือลาย ใช่หากไปหาคันยังอีกบ่บิว
เขาเล่นนะเจ๊
เออ เออเขาไว้ไว้ซะ ว่าเจน
แล้วตอนนี้ความตกน้ำต่ำ
<laughs>
มันโดดเลยโดดตกเส้นเลย
อืม ใช่บ่มาอีกบ่บ่เด้อบ่ แต่เก่าคือลายเนาะ แต่เก่าเจ็ดแปดคันสิบคันพุ่นแต่เก่า เอาวิว เห็นไหมเจน
ลงพักกันดี โอ้ต่ำไปเลย
วุฒ
เออก็นั่นแหละ
ปูต่ำ
ฮะ ดูสิ
เออนั่นแหละ
อีจะมาจากไหน
มีมีตู้ตะกี้ผู้ เหียไปเบิดละ อืม บิวบิวไม่เด้อบิว แม่นอยู่นะแม่นอยู่มาบังบ่
ใกล้หุ่น
มาบังบ่
น้ำหมดเลยพวกนั้น มันเป็นน้ำหมดเลยนั้น
เฮ้ย
คุณแล้วคุณ
แม่นบ่
แม่น แม่นเลย
ยัง
แม่นเสียงรถใหญ่บ่น่ะ
บ่ ใกล้เบิ่งเต้นน้ำเลย ละตะโก้มาข้างหลังกู
แม่นบ่
ก็แจ้งอีกได้ ของบ้านหลังกู
เต้นกินเลย
ตัดแกง
เฮ้ย
แล้วที่เสียงรถเนาะ
เบิดแล้วบ่วิว หืม
ใหญ่นี่บ่
อายุบ่
บ่ได้เบิดแล้วอ่าก็ไม่เลย
กูเสีย
อย่าดีเจ็บหัวเฮาเมื่อกินช่องยำอัน
กูเสียเมื่อกี้เดียวกูแก บ่ลงเงิน
บิว
บิวบิวบิว
ใช้เบิ่งรถแข่งที่นี่คิดว่ามันมาใหม่แบบเบิ่งแบบบ่แม่นใช่แม่นรถใหญ่
ง่ายยาอยู่นี่เลย
ยายาลูกยา
อืม
มันยังนี่ยา
นี่ ยาเด็กน้อยบ่ดีเจ็บท้องเจ็บท้อง นี่ดีไข่
อืมใช้มา
ดีไข่ ดีไข่ตัวนี้เอ้าออกไปเลย นี่ดีไข่ตัวนี้
อืม
ดีวัดตัวนี้
ไข่คือกัน
อืม ตัวนี้เป็นยังใช่
ดีวัด ไม่ใช่ว่าดีวัด
เป็นยังใช่ตัวนี้นะ
นี่ดีบัตรอย่างนี้นะ มันมีหาร้อยกับพันเลยมันบอก
บ่เคยเป็นยังอันนี้
แม่นใช่บ่
โทรไปหา
อืมจะกงจะแกนเบิ่งบัดนี้พี่น้องเอ้ย
ดีนะพี่
มันมีอันนี้ความได้ป่ะ
อืม
มีอันดูดไข่ด้วย
เฮ้ย
ให้อันที่ให้นะ
อืม
เออ
โดลิแพรน ชื่อยา
อืม โลริแพนเราคือได้ยินนะว่าตอนนั้นคือว่าดีวัดดีวัดดีไข่วัดนะแต่ว่าตัวนี้น่ะดีไข่แล้วว่ะ
มาสิ อืมมา
อืม
ทั้งวัดทั้งไข่
อืม
มันก็อยู่ร่วมกันไข่ในวัดนี่
อืม
อืมสแกนตรงนี้ว่าได้อันนั้นอ่ะ ยาเนี่ย
อืม ไข่วัดเนาะ อืมไงไงไง ตึกแม่นยาเป็นน้ำ
ยังดี
มียังโรคมียังมียัง
ยังดี
เอาป้าไปหาแผ่นยาได้
เมื่อยเด้มันจะแก้กินขึ้นมาคิดเอาขนมได้
ป้าไปเอายาวิตามินหันปะ
นี่
ไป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 ยาวิตามินให้ใหม่ไป
ไปใส่ไปหาหนึ่งเขาก่อนมาเลยพี่น้องแล้วปลาละดุงไปเด้อสบายดีสบายดีทุ
มาได้ได้ สบายดีสบายดีไหม
ทุ
สบายดี
บ๊ายบายลาปลาละดุงไปเด้อเด้
สบายดีไหม มาเลย
อ
งามดี ลาแล้วเดี๋ยว
ทางมีตู้กับบ่สบายพี่น้องเอ้ยแต่ก็มาเบิ่งนอนทั้งแม่
เลย
หลายคนมาเบิ่ง
เอาไว้สบายดี
เว้ยรับเว้ยนอนเบิดคืนอีกแล้วว่ะ บ่จีน
ให้นอนอยู่ดอกเพราะว่าเราซื้อดีเลย
บ๊ายบาย สิได้นอนอยู่ดอกมื้อนี้ว่าไปซักยามาเมื่อกี้นี่พี่น้องเอ้ย ไปแล้ว